วันนี้เราจะมาทำ เฉลยของ SolidWorks นะครับเฉลย งานที่มอบหมายให้ไปทั้งหมดเกือบทั้งหมดนะ ตามเวลาถ้าเกิดเวลาหมดเดี๋ยวเราก็จะต่อเป็นภาค2ไปนะ ทีนี้เรามาดูวิธีการทำ นะครับอันดับแรกเราเปิดไปที่ New ครับเลือกไปที่ Part แล้วก็โอเค รอสักครู่ รอสักครู่ เครื่องเริ่มช้าแล้วเพราะงานมันเริ่มเยอะ มันเป็นโปรแกรมที่ใหญ่พอสมควรนะครับ อาจจะกินพื้นที่และเวลา อันนี้มาดูงานที่เราได้มอบหมายให้ไปนะครับ อาจารย์จะเฉลยคร่าวๆให้พวกเราดู อันดับแรกเราเข้าไปที่ top ก่อนนะครับ เข้าไปที่ top plane นะครับ คลิก top plane ไป top plane ไป หลังจากนั้นเสร็จแล้วเข้าไปที่สเก็ต นะครับเข้าไปที่สเก็ต เข้าไปเลือก Center Rectangle นะครับ Center Rectangle เลือกไป เข้าไปที่ กึ่งกลางเนี่ย Origin ตรงนี้นะคลิกไปหนึ่งครั้ง ก็กลางรูปพอประมาณ คลิกซ้ายที เดี๋ยวช้าเลยคลิกขวาที แล้วก็เลือก select ออกไปซะ หลังจากนั้นเสร็จเราเข้าไป Smart Dimension เพื่อกำหนดขนาดของมันนะตามแบบนะครับแบบก็ให้มาเท่าไหร่เราก็ใส่ไปตาม แบบที่เขากำหนดมานะครับ แบบกำหนดความยาวตรงนี้มา101แล้วก็ใส่ไป100นะคลิกเครื่องหมายถูกให้มันไปหรือ Enter ไปก็ได้ ความกว้างตรงนี้ กำหนดมา65 Enter ไปนะได้ไปเครื่องหมายถูกเข้าไป หลังจากนั้นเสร็จเข้าไป Feature นะ Feature เข้าไป Extrude รอสักพัก Extrude ใส่ขนาดไปขนาดตามแบบเขาให้ไปทั้งให้ความหนาทั้งหมด15แล้วก็ใส่15ไป นะแม้แต่ก็เครื่องหมายโอเคเครื่องหมายถูกไปซะ นะรอสักครู่นะครับหมายถูกไป หลังจากนั้นเสร็จ ให้เราเข้าไปที่หน้ามันนะครับหน้าชิ้นงานตรงเนี้ย เพื่อยกความสูง นะยกความสูงเข้าไปที่ top plane นะครับ top plane เราก็จะเห็นเส้นนะ สีฟ้าๆตรงเนี้ยนะให้เรากด Ctrl นะครับกด Ctrl นะแล้วก็ลากเส้นขึ้นไป ลากเส้นขึ้นไป นะเส้นขึ้นไป ใส่ขนาดตรงเนี้ยนะความสูง ของ plane ตรงเนี้ยให้ใส่ไป63นะครับ63แล้วก็คลิกเครื่องหมายถูกไว้ซะ หลังจากนั้นเสร็จ <coughs> เราเห็นตรงนี้เสร็จปุ๊บ นะ ให้เรากด ไปบน plane ตรงเนี้ยนะ ให้เป็นสีตรงเนี้ยมันจะจิ้มมาบอกว่าตรงเนี้ยความสูงมันจะบอกมาเลยที่เราใส่ไปขนาดเมื่อกี้เนี่ย63นะ หลังจากนั้นให้เราคลิกขวาที แล้วไปเลือกสเก็ต พอเราไปเลือกสเก็ตปุ๊บเราจะได้รูป กึ่งกลางนะรูปสีแดงๆเนี่ยลูกศรเนี่ยนะ หลังจากนั้นเสร็จให้เราไปเลือกตรงนี้ วิวตรงนี้ซะ เราไม่รู้ว่าจะเลือกตรงไหนดีให้เราดูหน้านะดูหน้าตรงนี้เขาจะมีบอกเรา front side top นะ back อะไรเงี้ยนะให้เราเลือก both นะ bottom มา bottom คลิกไป bottom ปุ๊บ มันก็จะวิ่งให้มาเรา กลับมาหน้าเนี้ยที่เราต้องการเขียนนะครับ ต่อจากนั้นเสร็จให้เราเข้าไปที่ คลิกไปที่สเก็ตนะเห็นลายไหมเราไม่ใช้ลายตรงนี้เราจะใช้ center line นะ center line คลิกเป็น center line หนึ่งครั้ง คลิกมาที่ขอบชิ้นงานตรงเนี้ย นะคลิกขอบชิ้นงานแล้วลากมาพอประมาณนะครับ คลิกขวาทีซ้ายทีแล้วก็ select ออกซะ หลังจากนั้นเสร็จเรากำหนดขนาดให้มันไปตรงเนี้ย <coughs> นะ ขนาดตรงเนี้ย ในแบบกำหนดมาแล้วให้เรานะครับ35แล้วก็ใส่35 enter ไป นะที่หมายถูกขึ้นไปซะ หลังจากนั้นเสร็จเข้าไปที่ circle หรือวงกลมนะครับ ตรงเนี้ย นะครับกลางพอประมาณก่อนคลิกซ้ายทีขวาทีคลิก select ออกหลังจากนั้นเสร็จเข้าไป Smart Dimension นะเพื่อกำหนดขนาดของวงกลมเส้นนี้นะคลิกไปที่ ขอบวงกลมนะครับแล้วใส่ขนาด เข้าไป ตามแบบกำหนดให้40นะครับ40เราจะได้รูปนี้แหละนะที่เครื่องหมายถูกไว้ซะ หลังจากนั้นเสร็จเราเข้าไป ที่วิวเหมือนเดิมนะ เลือกหน้านี้ นะใครจะเลือกหน้าไหนก็ได้ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้แล้วแต่เราถนัดนะครับ อาจารย์ถนัดด้านนี้ขวานะคลิกไปปุ๊บ เราก็จะเห็นรูปตรงนี้ขึ้นมา ให้เราพลิกหน้ามานิดหน่อยนะฮะให้ได้เห็นว่าเราจะใส่ความหนาตรงเนี้ย จะได้ชัด ตามที่เราถนัดนะ คลิกไป feature หนึ่งครั้งคลิกเข้าไป extrude both นะ เราจะได้เนื้อความหนาของวงกลมตรงนี้ ทีนี้วงกลมตรงเนี้ย นะลูกศรมันชี้ข้างบน เราต้องการให้ลงล่างแล้วก็ไปคลิก direction หนึ่งเนี่ยคลิกไปตรงลูกศรดำๆเนี่ยให้มันลงซะ นะตามแบบเขากำหนดขนาดตรงเนี้ย ความหนาตรงนี้ลงมาเนี่ย28นะแล้วก็ใส่ไป28แล้วก็ใส่เครื่องหมายถูกซะ นะเครื่องหมายถูกให้มันไป นะ หลังจากนั้นเสร็จไอ้ตรงเนี้ยถ้าเกะกะเราก็คลิกขวาใส่แว่นตาให้มันไป มันก็จะหายออกไปนะครับ ทีนี้เราต้องการเส้นเนี่ยมาครอบตรงนี้ นะ ทำโค้งส่วนโค้งมันนะให้เราเลือกไปที่ right plane ก่อนนะ right plane ปุ๊บ right plane จะคลิกไปตรงนี้ นะ ไปเลือกที่เราเขียนถนัดถนัดอะนะตรงนี้ถนัดนะ เขียนถนัดถนัด พอได้ right plane เสร็จเราก็เข้าไปที่สเก็ตนะเข้าไปที่เส้นนะลายเส้นลายเหมือนเดิม คลิกตรงนี้ หนึ่งครั้งนะครับลากมาพอประมาณนะ ประมาณนะคลิกตรงนี้หนึ่งครั้งคลิกมาตรงนี้ นะทำเป็นเส้นมาก่อนนะ ทีนี้เราไม่รู้ว่า เส้นตรงนี้มันจะชนไปถึงไหนนะให้เราแบ่งครึ่งมันซะ นะแบ่งครึ่งกั้นนะสรุปแล้วกั้นเส้นมันซะ นะคลิกเอา center line มากั้นซะนะ ไปหมายถูกไป ทีนี้เรามาดูตรงเนี้ยมันจะเกินเห็นไหม ถ้าเกิดบางคน ถ้าบางคนจะเลื่อนมาก็ได้เลื่อนมาให้ตรงก็ได้แต่อาจารย์ไม่ใช้ตรงนี้นะเลื่อนมาก็ได้ใช้ไอ้เมาส์จิกมาแล้วเลือกมาให้มันตรงแต่นี้อาจารย์ไม่ใช้ตรงนี้ จะให้เรารู้จักใช้ ตัว ไอคอนมาช่วยนะ อาจารย์ก็เอาไป control นะ คลิกที่ปลายตรงเนี้ยหนึ่งครั้ง นะคลิกที่เส้นปะอีกหนึ่งครั้งนะ center line หนึ่งครั้ง แล้วก็เข้ามา condition ซะ นะ มันก็จะวิ่ง นะวิ่งมาชนกับเส้น นี้พอดีนะที่เราต้องการนะหลังจากนั้นเสร็จ ให้เรามาดูตรงนี้ นะตรงนี้โค้งตามขนาดที่จะกำหนดมาให้15นะ แล้วก็เข้าไปที่ Sketch Feature นะครับ Sketch Feature แล้วก็ใส่ขนาดไปเลย15นะใส่ฝั่งนี้ให้เขียน15 15เสร็จแล้วก็มาคลิกเส้นนี้ เส้นนี้ คือหมายถูกไป ให้ได้15ตามที่เราต้องการนะ5และ อีกเส้นหนึ่งนะเราใช้วิธี offset ไปซะนะ offset อาจารย์คลิกไป offset หนึ่งครั้งนะครับ ขนาด10คลิกไปตรงนี้ก็ได้นะ เส้นมันจะลงข้างล่างนะ เราก็เข้าไป reverse มันซะ reverse ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมือเห็นไหม มันก็จะขึ้นไปให้เรา นะนี้ reverse ไปให้เราเราก็โอเคซะ ได้แล้ว ทีนี้ ขั้นตรงนี้เขาต้องการขนาดความสูงตรงเนี้ย นะ12แล้วก็ใส่12ให้มันไปซะนะ ก็โอเค นะ หลังจากนั้นเสร็จเราก็ต้องปิดตรงเนี้ยนะ ไม่งั้นถ้าเราไม่ปิดพอเรา extrude เสร็จมันก็จะออกเกินนะมันก็จะไม่เป็นรูปที่เราต้องการนะครับเราก็ใส่เส้นลายให้มันไปซะเส้นลายให้มันไป นะครับ ใส่เส้นลายเสร็จปิด นะปิดช่องนี้ แต่ใครจะทำวิธีไหนก็ได้นะมีวิธีทำเยอะนะหลายแบบนะแล้วแต่ใครถนัด นะ หลังจากนั้นเสร็จพอเราได้ ขนาดตรงนี้เสร็จให้เราเข้าไปที่ feature อีกหนึ่งครั้ง เข้าไป Extrude Both นะ ใส่ตรงนี้ก่อนกันลืมนะครับจะได้ไม่ต้องมาแก้ที่หลังนะเข้าไป Mid Plane ซะ ขนาดตรงนี้ต้องให้เท่ากับวงกลมตรงเนี้ยลูกวงกลมตรงเนี้ยนะ ที่เราจะมาครอบหรือมารัดตรงเนี้ยนะให้เราใส่ไป40เพราะตอนแรกเรากำหนดไว้40ใช่ไหมมันต้องเท่ากันนะ ใส่40แล้วก็โอเคไปซะคือหมายถูกไป นะมันจะช้าหน่อยคือหมายถูกแล้วเราคลิกดูดิว่ามันได้ไหมโอเคนะ40ตามที่เราต้องการแล้ว นะ หลังจากนั้นเสร็จ นะ ให้เราคลิกตรงนี้ นะ เอาไปสเก็ตก่อนนะ คลิกตรงนี้ ให้มันขึ้นดำๆนะเราจะได้ ตรงนะ ขนาดตามแบบที่ให้มานะครับ30แล้วก็ใส่ไป30ตามที่เขาให้มาเนี่ยนะ ใส่ไป30หมายถูกไป Extrude Both ขึ้นมาเท่าไหร่ความสูง5เราใส่เลข5ไป คลิกหมายถูก นะเราจะได้รูปนี้ทำทีเดียวให้เสร็จเลยนะทีเดียวเสร็จเลยจะได้ไม่ต้องมากังวลที่หลังนะสเก็ตเข้าไปใหม่เข้าไปอีก นะ ตรงนี้รูเจาะตรงนี้ก็ให้เรา แบบกำหนดให้มา20นะครับแล้วก็ใส่ไป20ทำทีเดียวให้เสร็จเลยไม่ต้องมาทำที่หลังนะ20ใส่20ไป เข้าไป feature เข้าไป extrude cut นะ เลือกแบบ to all นะครับ to all คลิกไปตรงเนี้ย direction เนี่ยเข้าไป to all ซะ นะมันก็จะทะลุยาวไปเลยเครื่องหมายถูกมันจะทะลุคือครั้งนี้เสร็จแล้วเราก็ตัดปัญหาไป นะเป็นนี้เราตัดปัญหาไปซะ ทีนี้เราจะทำโค้งตรงเนี้ยนะโค้ง แต่ใครจะทำวิธีไหนก็ได้นะโค้งตรงเนี้ยบางคนอาจจะลากเส้นมาปิดนะปิดตรงนี้แล้วก็ใช้ convert ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ลากเส้นนี้มาชนเส้นนี้ แล้วก็ลากมาชนเส้นนี้ นะ ก็ได้เหมือนกันทีนี้ใช้อาจารย์ใช้วิธี ลัดนะครับ จะเข้าไปที่ลายก่อนนะครับ เพื่อแบ่งให้มันเข้าไปอยู่กึ่งกลางของเส้น นะหลังจากนั้นเสร็จให้เราเข้าไปที่สเก็ต แล้วเข้าไปเลือก3 point arc ตรงนี้นะคลิกไปหนึ่งครั้ง นะ ไปจับให้ดีจับตรงมุมตรงเนี้ยนะมุมที่เราต้องการ คลิกให้ดีนะ ขึ้นมา จะขึ้นเป็นสีชมพูแล้วคลิกไป ลากไปก่อนนะลากไปก่อน อันนี้วิธีของครูนะ ลากไป คลิกตรงนี้เป็นหนึ่งครั้ง ตรงไม่ตรงไม่รู้ขี่ไปก่อนนะแล้วก็ทำรูปคร่าวๆตรงเนี้ยจะเป็นรูปสามเหลี่ยมตรงเนี้ยคลิก ขวาทีคลิกซ้ายทีเพื่อ select ออก ทีนี้พอเราเข้ามาตรงนี้เสร็จปั๊บ เราก็เช็คดูว่าตรงเนี้ย มันติดไหมไม่ติด แต่ใครใช้วิธีอื่นก็ได้นะ ไม่ติดแล้วก็คลิกไปที่มุมตรงนี้กด Ctrl ก่อนนะกด Ctrl แล้วคลิกตรงนี้ให้เป็นสีชมพู คลิกเส้นขอบที่เราต้องการให้ประชิดติดตรงเนี้ยอีกหนึ่งครั้ง เข้าไปที่พลายมันพลายเลยนะตรงเนี้ยปัก นะ มันก็จะวิ่งมาชนให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ นะ ขอบมันจะติดกันแล้ว นะ พอชนเสร็จปุ๊บให้ขอบติดเราก็มากำหนดขนาดความโค้งของมันนะเข้าไป Smart Dimension นะ Smart Dimension เลือกไปที่โค้งเนี่ยนะ ขนาดตามแบบให้มา 94นะแล้วก็ใส่ 94 ไป นะแล้วก็ทั้งหมายถูกนะ modify ตรงนี้แล้วก็ใส่ปักเข้าไปเราจะได้ขนาดความโค้งตรงนี้แหละ นะใส่หมายถูกขึ้นไปซะ นะหลังจากนั้นเสร็จเราก็จะใส่ความหนา ทีนี้ว่าเส้นเดียวเนี่ยมันไม่สามารถจะ extrude นะครับ extrude ทำ ความหนาได้ อันนี้เราก็จะใช้ ก็คล้ายๆ copy เส้นตรงเนี้ยไปอยู่กลางเนี่ยนะ แล้วก็ใช้ convert entity เนี่ยนะคลิกเข้าไป convert entity นะครับ คลิกไปทุกเส้น นะ เส้นขอบเนี่ยนะขอบนี้ ขอบนี้นะบางคนจะใช้วิธีอื่นก็ได้นะ ไม่ว่ากัน นะแล้วเราใส่เครื่องหมายถูกเข้าไปซะ หมายถูกมันก็จะได้ก๊อปจากนี่ไปถึงนี่ นะหลังจากนั้นเสร็จอาจารย์ก็จะใช้เส้นลายนะครับแต่ใช้วิธีอื่นก็ได้นะมีวิธีทำเยอะแบบเนี้ยนะลายมาชนเส้นนี้ซะ นะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ นะหลังจากนั้นเสร็จเข้าไป X Feature เลือก Extrude Both ไป แบ่งครึ่งไว้เลยเดี๋ยวบางคนลืมนะลืมมันต้องมาแก้ไขอีกนะเข้าไป Mid Plane นะ ความหนาตรงเนี้ยเขา ของสันโค้งตรงเนี้ยก็ให้มา13นะในแบบเลยแหละ13แล้วก็คลิกไป นะมันจะได้13พอดีนะแล้วก็ใส่โอเคไปซะ โอเคไป เราจะได้ขนาด ตามที่เราต้องการนะ13นะครับหลังจากนั้นเสร็จ ทีนี้เราต้องการ เจาะรูตรงเนี้ยสี่ด้านให้เราคลิกไปตรงแผ่นตรงนี้ก่อน นะ ไปเลือกหน้ามัน ใครจะเอาหน้าบนหน้าล่างอะไรนี่ไม่ว่ากัน นะข้างบนก็ได้อาจารย์ใช้ข้างบนหรือใครจะใช้ข้างล่างก็ได้ และแต่ถนัดนะคืออาจารย์ใช้ข้างบนแล้วกันนะ มันจะได้เส้นนี้มานะเข้าไปสเก็ตนะเข้าไปสี่เหลี่ยมก็คือ center rectangle ซะ นะมันก็จะได้เห็นลูกศรตรงเนี้ยขึ้นมาให้คลิกกลางลูกศร นะครับ แล้วเราก็ กลางตัวนี้มาพอประมาณคลิกซ้ายทีขวาทีเลือก select นะครับทีนี้เราเข้าไป Smart Dimension เพื่อกำหนดขนาดความกว้างความยาวของมันนะ ในแบบเนี่ยเขากำหนดความกว้างมาให้37แล้วก็ใส่37เข้าไปแล้วเครื่องหมายถูกเข้าไป นะความยาวตรงนี้เขากำหนดมาให้72นะครับแล้วก็ใส่72เข้าไป นะใส่เครื่องหมายถูกให้มันไปซะ เราจะได้ขนาดตามนี้แล้ว นะ72 37นะครับใส่เครื่องหมายถูกไปซะ ทีนี้เราจะมาทำวงสี่วงเนี่ยวงกลมนะ เราก็เข้าไปที่ circle นะวงกลม นะ circle วงกลม คลิกไปที่ขอบนี้ทำขอบนี้เสร็จเลยทีเดียวนะวงกลมขนาด คลิกซ้ายทีขวาทีขนาดตามแบบให้มา20นะครับ20เราก็ใส่ไป20นะจะทำผลเดียวเราจะไม่ทำหลายอันมาจิ้มจิ้มนะแล้วมาเข้า e ข้อเราไม่เอา นะเราใส่ไป20ก่อน enter ไป เครื่องหมายถูกทีนี้เราได้ขนาดตัวเนี้ยเป็นแบบแล้วนะขนาดถูกต้อง20ให้เราเข้าไปที่ move นะ หรือไปเลือกตรงเนี้ยเอางี้ว่าไปเลือกตรงนี้ ก็จะไปเขียนว่า copy entity แล้วก็คลิกไปที่ copy ซะ เลือกไปที่ขอบนี้1ทีนะมันก็จะออกเป็นสีฟ้าแล้วให้เรามาเลือกพารามิเตอร์ตรงเนี้ย เพื่อรู้ตำแหน่งเห็นไหมมันจะเป็นจุดๆให้เราเห็นตรงเนี้ยคือตำแหน่ง mark กึ่งกลางของชิ้นงานที่เราจะ copy มันนะ แล้วเราก็ลากมานะลากมาวางไว้ ลากมาวางไว้ นะครับลากมาวางไว้ตามจุดที่เราต้องการทั้งหมด4จุดนะครับแล้วก็เราก็เครื่องหมายถูกไปซะ นะ หลังจากนั้นเสร็จ เพื่อความไม่ให้เกะกะเราเอาตรงเนี้ยตัดถึงนี้ไปบางคนไม่ตัดก็ได้นะแล้วแต่ อาจารย์จะตัดนะจะให้เรา อาจใช้ตัวไอคอนด้วยเข้าไปทิมซะ ตัดไอ้ตรงเนี้ยออกซะ นะเวลาเราจิ้ม extrude มันจะได้ง่ายขึ้นนะตัดออกซะ นะตัดออกซะ คลิกหมายถูกไป เข้าไป feature เข้าไป extrude both ซะ จิ้มไปที่ชิ้นงาน นะที่เราต้องการทำให้มันขึ้นมาสูงขึ้นมานะฮะจิ้มไปจิ้มไป จิ้มไปจิ้มไป ถ้าให้ความสูงตรงเนี้ยขึ้นมาเท่าไหร่ ตามแบบก็ให้มา3ใช่ไหมแล้วก็ใส่3ไป นะแล้วใส่เครื่องหมายถูกไป นะถูก เราก็จะได้ชิ้นงานสูงมาจากชิ้นพื้นตรงเนี้ย3นี่เราไม่ให้เสียเวลาเราทำทีเดียวเลยนะ ทำให้มันเสร็จเลยคลิกไปตรงนี้หนึ่งครั้ง เข้าไปที่ circle หรือวงกลมอีกหนึ่งครั้งนะครับ คลิกขอบให้ดี ก็หาศูนย์กลางมันได้แล้วศูนย์กลางขึ้นแล้วดำๆทำทีเดียวให้เสร็จเลยนะครับทำทีเดียวให้เสร็จเลย เข้าไป Smart Dimension ตามแบบกำหนดตรงเนี้ยรูที่เราจะเจาะเนี่ย กำหนดมาให้10นะครับ10แล้วใส่เลข10ไปแล้วก็ใส่เครื่องหมายถูกไปซะ นะหลังจากนั้นเสร็จเราก็ใช้ตัวเก่าเมื่อกี้เนี่ย นะ คำสั่ง move เนี่ยนะคลิกไปแล้วก็ไป copy ซะ นะ copy คลิกไปที่ขอบ diameter 10ก่อน คลิกไป parameter กึ่งกลางของมันซะ นะคลิกไป นี้ นะมันจะขึ้นให้เรามานะไล่มาเรื่อยๆ นะไล่มาเรื่อยๆแล้วก็เครื่องหมายถูกขึ้นไปซะ นะ แล้วก็เข้าไป feature เข้าไป extrude cut แล้วก็ไปเลือก direction ตรงเนี้ยเลือกให้เป็น to all ซะมันจะได้ตัดทะลุยาวไปทีเดียว นะตัดไปปักนะเราจะได้ ขนาดรูตามที่เราต้องการแล้ว นะครับขนาดรูที่เราต้องการ นะเลื่อนมาดู ทีนี้ใครจะแต่งยังไงก็ได้ นะ จะแต่ง ให้มันสวยอ่ะนะแล้วแต่ นี่อาจารย์ก็จะแต่งตรงนี้ไป ขอบตรงนี้โดยเข้าไป fillet นะครับเข้าไป fillet นะครับ fillet ตรงนี้ นะ fillet ไปแง่2 นะแล้วก็ใส่เลข2ไปนะคลิกไปที่ขอบนี้นะ ให้สีฟ้าซะขอบนี้ สีฟ้าซะนะคลิกไป ถ้าใครคลิกไม่ได้ถ้าเกิดคลิกแล้วมันไม่เป็นก็ลบแล้วก็คลิกใหม่นะ ไปเนี้ย มันจะได้ สีลูกแล้วอาจารย์ก็โอเคตรงไหนถูกไปปะ เราก็จะได้ตรงนี้มาแล้วนะ fillet 2นะใครจะ fillet ก็ได้ไม่ fillet ก็ได้นะไม่ว่ากันนะครับ และตรงเนี้ยตามแบบจริงก็ให้มา fillet มา8เอ้ยมา7นะตรงเนี้ยมา7ตรงเนี้ยนะ7เราใส่เลข7ไปก่อน fillet ไปแล้ว7ข้างนี้ก็7นะ7อะไร ไป แล้วก็จะปุ๊บนะ แล้วแต่นะใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ใครจะแต่งก็ได้ไม่แต่งก็ได้นะ7นะ ส่วนตรงเนี้ยก็ให้เรา fillet นะ2ทุกจุดเลย2นะ เราใส่เลข2ไว้ก่อนนะ ตรงเนี้ยใส่2นะขนาด2หมด fillet นะ ใครจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะไม่ว่ากัน นะ โอเคนะครับทำทุกมุมอะแล้วแต่ใครจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะแล้วแต่ ตามแบบจริงเขาต้องให้ทำอะนะ อันนี้ลองใส่แล้ว ขนาดตามขนาดแล้วมันจะไม่สวย นะอาจารย์เลยใส่เนี่ย2พอตรงเนี้ยนะ มุมเหลี่ยมๆเนี่ยใส่แค่2 fillet เนี่ย2พอ นะทุกมุมเลย fillet ไป ตรงไหนถูกไปซะ ถ้าใส่5แล้วไม่สวยนะ มันจะไปชนกับขอบที่เรา fillet รูมันนะ ประมาณเนี้ย นะคิดว่านักศึกษาคงทำได้เพราะมันไม่ยากนะมันเป็น basic เฉยๆนะเอาพอประมาณเนี้ย นะถ้าเกิดใครไม่เข้าใจไงก็ ไลน์มาถามอาจารย์ได้นะ ถ้าเกิดยัง ไลน์มาแล้วยังไม่ตอบแสดงว่าติดธุระนะ แล้วว่างอาจารย์ก็จะไลน์กลับแล้วบอกให้อีกที นะ คลิปนี้นะเวลามันจะหมดเพราะ ซูมเนี่ยมันมีเวลาจำกัด นะเดี๋ยวอาจารย์ว่างก็จะทำ คลิปส่งไปให้ดูเรื่อยๆนะ ส่วนคลิปนี้ก็ทำให้ดูคร่าวๆตามนี้นะใครจะมีวิธีทำแบบไหนก็แล้วแต่ นะให้นักศึกษาไป ลองหัดทำนะ แล้วก็ส่ง สรุปแล้วให้เรา ทำคลิปส่งมาให้อาจารย์เนี่ยในซูมดีกว่าเพราะเรามีโปรแกรมทุกคนแล้ว นะ ใครไม่เข้าใจว่าทำไงก็ ไลน์มาถามอาจารย์ได้วิธีเข้าวิธีทำนะ แต่ทำเป็น part ทำเป็นชิ้นงานมาแต่ละชิ้นจะได้ ทันเวลาของ ซูมมันนะถ้าทำทีเดียวอาจจะไม่ทันเวลามันจะทีนี้มันจะเลย ปฏิปต่อยุ่ง นะทำทีละชิ้นเนี้ยแล้วก็อัดมาให้อาจารย์ดูนะ โอเคเนาะมีอะไรสงสัยก็ไลน์มาหาอาจารย์ได้ขอบคุณครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ